สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องกิ่งอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้น้องกิ่งมีรถเดิมรถมือเดียวมารีวิวให้ชมกันนะคะ ใครมองหา Altis รุ่น S Sport นะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้และที่สำคัญรถสวยมากเลขไมล์แค่หลักหมื่นนะคะ ใครสนใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยนะคะ รอชมคลิปไปพร้อมๆกันรายละเอียดตัวรถน้องกิ่งจะเจาะลึกให้แบบสุดๆเลยนะคะ ใครที่เห็นคันนี้แล้วจำทะเบียนไว้ ทัก inbox สอบถามหรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ใครไวใครได้เพราะสเปคนี้มีคันเดียวและที่สำคัญคันนี้รถมือเดียวด้วย เจ้าของเอามาปล่อย turn ดูรถคันใหม่ที่เรานั่นเองนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาน้องกิ่งขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Sport ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาตั้งขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามาดีด้วย ได้เป็นตัว S Sport นะคะ S Sport เขาจะมีอะไรที่แตกต่างนะคะ หนึ่งเลยลูกค้าจะได้รถที่เป็นทรงสปอร์ตสวยหรูและได้ชุดแต่งจากทางโรงงาน ไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งเพิ่มนะคะ ไม่ต้องไปจ่ายใดๆ จบเพียงแค่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ด้วยนะคะ และผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดรายละเอียดนะคะในเรื่องของดอกเบี้ยได้เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะอ่ะเล่มสวยประวัติแท้ประวัติเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนเราตรวจสอบมาแล้ว เรามาดูที่รายละเอียดตัวโครงสร้างรถกันต่อเลยนะคะ แน่นอนว่าตัวโฉมด้านหน้าตัวนี้ปี สิบหก เนาะมันจะเป็นตัวรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นอ่าปี สิบแปด เนาะนี่เลยนะคะ ตัวนี้คนถามหากันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ และได้เป็นตัวรถสีดำมีความหรูหราสปอร์ตไปในตัว แถมได้ชุดแต่งไปเลยรอบคันนะคะ นี่คุ้มค่ามาก เรทผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ รายได้หมื่นต้นๆเนี่ยซื้อคนเดียวได้เลยค่ะ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ รีบติดต่อสอบถามมาได้เลยนะ รับรองได้อ่าได้รถสวยถูกใจอย่างแน่นอนถัดมานะคะในส่วนของด้านท้ายนี่อ่าเขาก็มีเป็นตัวชุดแต่งเนาะที่แจ้งไปว่ามีรอบคัน แล้วก็สปอยเลอร์ติดมาเรียบร้อยมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวอักษรสัญลักษณ์ทุกตัวนะคะ อยู่ครบหมดเลย ไฟทงไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ทะเบียนได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ทะเบียนสามตัวนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวเปิดพื้นที่ใส่ของสัมภาระให้ดูนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ ต้องดูในรถแป๊บหนึ่งนะคะ อยากจะ present มากๆคันนี้เนาะเพราะว่ารุ่นนี้นานๆจะมีเข้ามาทีหนึ่งนะคะ และไม่อยากให้หลุดมือไปนะคะ ใครที่มองหาสเปคนี้หรือหารุ่นนี้อยู่นะ กิ่งแนะนำเลย แถมได้รถไมล์น้อยด้วยนะคะ ปี สิบหก นะอ่ะมาดูต่อที่พื้นที่ใส่ของด้านหลัง มีให้ค่อนข้างกว้างนะคะ ลึกยาวไปยันด้านในเลย วางกระเป๋าวางสิ่งของสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะอ่าเยอะพอสมควรเลย เอาไปใช้งานในครอบครัวก็ได้ หรือจะเอาเป็นรถที่ไว้พ่อค้าแม่ขายเนาะที่ต้องการใช้พื้นที่ในการวางของวางของนะคะ นี่เลยนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเซลล์กิ่งมาได้เลยเนาะน้องกิ่งแถมถาดท้ายให้นะคะ นี่ อ่ะมาดูต่อ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบเซตนะคะและรุ่นนี้ยางอะไหล่เนี่ยจะเป็นล้อแม็กด้วยนะปกติจะเห็นเป็นล้อกระทะใช่ไหมคะแต่ไม่เลยคันนี้ได้เป็นล้อแม็กแบบนี้เลยยางอะไหล่แทบไม่ได้ใช้งานเลยค่ะดอกยางนี่เหลือแน่นๆนะคะเป็นยางมิชลินด้วยเนาะในเรื่องของโครงสร้างนี่ไล่อ่าไล่กันไปดูเลยนะสีดำเป็นอะไรที่เห็นโครงสร้างได้ชัดเจนมากๆถ้ามีรอยแกะรอยถอดนะคะแต่ดูได้เลยนะหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะคะทุกชิ้นส่วนนี้อยู่คงเดิมคงสภาพเดิมมากๆนะในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคันนี้และเป็นรถมือเดียวรถประวัติดีประวัติสวยนะตรวจสอบเล่นได้นะคะเช็คได้ไม่ใช่รถวิ่งแท็กซี่วิ่งสาธารณะนะคะเราการันตีให้เพราะรถทุกคันต่อจะให้เป็นรถประมูลหรือว่าเป็นรถบ้านเนี่ยเรามีการคัดเกรดแล้วก็ตรวจสอบมาให้เรียบร้อยเนาะอ่ะมาต่อที่ภายในของคันนี้รุ่น หนึ่งจุดแปด S Sport มีอะไรมาให้บ้างสำหรับโฉมนี้นะคะแน่นอนว่าตัวพวงมาลัยเขาจะได้เป็น multifunction นะคะในเรื่องของปรับโหมดเนาะอ่าวิทยุนะคะหรือเพิ่มเสียงลดเสียงแตรดังนะคะเราเช็คให้พวงมาลัยดูรายละเอียดนะแทบไม่ผ่านการใช้งานหนักนะคะหนังยังสวยๆแบบนี้เลยนะไม่สึกหรอนี่เลขไมล์นะคะแทบจะเป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยปีสิบหกนะคะไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเนาะและระบบแอร์นะคะแอร์เนี่ยจะได้เป็นแบบออโต้วิทยุนะคะเครื่องเสียงเนี่ยใช้งานได้จริงเนาะและเป็นเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้เบาะหนังสีดำนะเหมาะกับตัวรถสีดำมากๆนะคะดูหรูดูสปอร์ตมากๆสำหรับคันนี้เนาะแทบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย นะคะนี่พื้นที่ด้านหลังก็ไม่น้อยหน้าไม่แพ้กันนะคะมีให้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวเนาะมีพื้นที่ให้ค่อนข้างกว้างนะคะน้องๆบ้านอ่าหรือบ้านบ้านไหนที่มีคนแก่หรือว่ามีผู้โดยสารที่ต้องการใช้พื้นที่นั่งได้ไม่อึดอัดแน่นอนและโครงสร้างดีโครงสร้างสวยด้วยนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักนะตามรอยตามตะเข็บหัวน็อตทุกจุดนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับใครจะเข้ามาดูรถจริงนะคะสามารถเข้ามาได้เลยนะคะของเรานะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะก็ทัก inbox สอบถามมาก่อนได้เนาะมาดูต่อที่ห้องเครื่องของคันนี้นิดนึงนะคะจะบอกว่ารถสวยรถเดิมมากๆคันนี้นะคันนี้นะคะเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะเป็นเครื่องสี่สูบและที่สำคัญคันนี้โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยรอยแต้มสี คิว ซี อยู่ครบนะแบตเตอรี่มีการตรวจเช็คและตรวจสอบให้ใหม่ไม่ต้องกังวลนะคะเอารถไปใช้งานนะคะเพชรยนต์เราปรับสภาพให้หมดน้องกิ่งดูแลเคสให้นะคะตั้งแต่ต้นจนจบยันรับรถเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะต่อให้ไม่มีเครดิตก็เอาเงื่อนไขมาคุยกันก่อนนะคะน้องกิ่งดูแลเคสให้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ไกลก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีรับประกันและ warranty หลังการขายให้พร้อมเลยนะคะ บริษัทเปิดทำการมา ยี่สิบสี่ ปี รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะ ของเรานะคะขึ้นชื่อว่าเป็นรถเกรดเอจริงนะคะ ทุกมุมทุกจุดสามารถตรวจเช็คและตรวจสอบได้เนาะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรถรุ่นหายากคันนี้นะคะ หนึ่งจุดแปด S Sport ปี สองพันสิบแปด ค่ะปี สองพันสิบหก ขอโทษทีนะคะ ปี สองพันสิบหก แต่เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโล ฟรีดาวน์ได้ ดอกเบี้ยพิเศษก็ได้นะคะ และผ่อนสูงสุดได้อีกด้วยนะ รายได้หมื่นต้นๆซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะคะ และตอนนี้เพชรยนต์ของเรามีแคมเปญพิเศษมากๆเลยนะ ไม่ว่าลูกค้าจะรายได้ไม่ถึง สองหมื่น นะคะ แต่ไม่มีเครดิตผ่อนอะไรเลย สามารถได้เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ อันนี้แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ที่ไหนไม่มีแต่ที่นี่เรามีนะคะ และลูกค้าประวัติดี ขอแค่มีผ่อนบัตรเครดิตไม่ต้องมีอาชีพก็ได้ อันนี้แอบกระซิบเลยนะ มีประวัติผ่อนดีเกิน หนึ่ง ปี บัตรเครดิตใบเดียวทำให้คุณได้เป็นเจ้าของได้เลย ไม่ต้องรอตรวจสอบใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องทำงานอะไรอยู่บ้านเลี้ยงลูกเฉยๆ ประวัติดีซื้อรถได้เลยค่ะ บัตรประชาชนใบเดียว อ่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะ ผ่อนแค่ประมาณ เจ็ดพัน นะ รายได้ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวได้เลยค่ะ ไม่ต้องกู้ร่วม อ๋อ ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะคะ และยังไม่มั่นใจในบริษัทเพชรยนต์ของเรานะ สามารถเข้าไปตรวจเช็คนะคะ ในช่อง YouTube ของเราก็ได้นะคะ จากผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะคะ ของเราเปิดทำการมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วไว้ใจได้เลยนะคะ พื้นที่ของเราทั้งหมดนะคะ บอสของเราเป็นเจ้าของเองนะคะ เราไม่ได้เช่าพื้นที่เนาะ อันนี้ประชาสัมพันธ์เลยเป็นจุดแข็งของเพชรยนต์เราเลยนะคะ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ด้วยไว้ใจได้เลยค่ะ มากตัว ประสบการณ์ด้านการขายนะคะ บริษัทเราเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ไว้ใจได้เลยอ่ะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ